You led me astray. We were with an atlas and a mattress and a compass. You led me astray. We were with an atlas and a mattress and a compass. I burned my bridges. We were with those safety match, 'cause now she's heading west.
หาดูดีดิ ไม่เจอเลยเหรอ เจอเลยพี่ ไหนของมันเนาะ เฮ้ย you เออ baby girl ประมาณเนี้ย you เห็นวิ่งมาทางนี้ไหม ตัวเล็กๆเตี้ย
Sorry.
มันเมื่อกี้มันวิ่งไปเนี่ย
No speak. No speak.
ไปทางไหนของมันวะ ไป อีกจะเป็น
Help me, please. They are very bad guys.
เฮ้ย you อย่าเสือกดีกว่าไปหนีไปไกล
I have to give him money. He's gangster. Help me, please.
นี่มึงไอ้เวรเอ้ยมึงยัง
Just take it easy, okay? I won't trouble.
โอ้โห หนังเรื่องนี้นี่แบบ มิตรภาพของเด็กไทยกับตัวเล็กๆกับฝรั่งที่แบบตัวใหญ่ๆแต่หัวใจเล็กกระปิ๊ดหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ใช่
สนุกเนี่ยพี่แจ๊ค
เออไอ้ฝรั่งอ่ะตัวโตมากเลยแต่ทำไมมันตุ๊ดจังอ่ะไม่กล้าสู้คนนั่นอ๋อ
เออ ใช่
นี่ไงพอมันกินส้มตำไปโอ้โหยหัวเต่งแดงก่ำเลยล่ะแหม
โอ้ยรู้แล้วเหมือนกับนี่ไงพอเราแบบป๊อปอายกินผักขมใช่ไหมพอกินไปแล้วก็จะมีพลัง
เหมือนตรงไหนอะป๊อปอายกินไปอะก็แค่ปูนปูนไอ้นี่หัวแดงเลยป๊อปอายหัวแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ้า นี่ก็เหมือนกับหนังฝรั่งไงฮักไงกินไปตัวเขียว
ฮักกันจะได้ไหมทำไมอะ รักกันจะเป็นไหม
ฮักกันจะได้ไหม
อุ้ยนั่นมันคนละฮักกันแล้วครับจะไปรบกวนพี่ๆเขาทำไมล่ะเนี่ย
กันแล้วเธอจะรู้
ช่วงหนังชวนหิว
สนับสนุนโดยใหม่โออิชิคิคุชะชาเขียวญี่ปุ่นผสมเก๊กฮวย
เคยดูหรือเปล่าคะมันไปพูดแหมป๊อปอายไงที่แฮบอกกินแล้วมันมีทรงพลังอ่ะ
เคยดูเรื่องอะไร ป๊อปอายพี่เคยดู
เออ
แต่พี่ชอบเซเลอร์มูนมากกว่า
โอ้โหดูการ์ตูนเหมาะกับเบ้าหน้าจริงๆ
พี่แจ๊คจะกินส้มตำแล้วหนังเรื่องนี้เขากินส้มตำแล้วเขามีพลังอยากจะกินบ้างอะไร
อยากกินใช่ไหมส้มตำ
อยากมากแต่ต้องขอร้านเด็ดๆเลยแล้วในหนังเรื่องนี้นี่เหมือนแบบมีกลิ่นไอแบบว่าฝรั่งมีแบบโอ้โหขอแบบส้มตำชาทะเลฝรั่ง
ส้มตำชายทะเลฝรั่งพัทยาไหม
พัทยาฉันจะไปฉันจะไปไปทำไมก็ไม่รู้ฉันไปแล้วสบายใจ
เดี๋ยว ไปคนเดียว
ฉันจะไปพัทยา ฉันจะไปฉันจะไปไปทำไมก็ไม่รู้
พี่ว่าถ้าจะไปเด็ดๆอ่ะ
อืม
พี่อย่าไปกินส้มตำเลยว่ะ
เอาเฮ้ย
พี่ว่าถ้าจะเด็ดๆเราไปนู่นดีกว่าบนเขาเนี่ยที่เขาปลูกชาเขียวกันอ่ะแพรจะเด็ดเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าพี่ว่าไม่ต้องไปถึงบนดอยเพราะว่าพี่อ่ะเด็ดแล้วใส่ขวดมาให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อุยตาย ยังไง
นี่เลยโออิชิคิคุชะชาเขียวญี่ปุ่นที่ผสมเก๊กฮวยเพิ่มความสดชื่นคลายร้อนตลอดวัน จะได้ชื่นใจก่อนไปอร่อยกับอาหารแซ่บๆของเรายังไงล่ะ
งั้นขอดื่มก่อนได้เปล่า
ได้สิเตรียมมาเผื่อ2 ขวด
ก็ได้
ใจฟ้างไม่กินคนเดียวหรอก
ก็ได้
หอมจริงด้วย
หอมเนาะ
เฮ้ย
หอมกัน
สนับสนุนโดยใหม่โออิชิคิคุชะชาเขียวญี่ปุ่นผสมเก๊กฮวย ฉันจะไปพัทยา ฉันจะไปฉันจะไปไปทำไมก็ไม่รู้ฉันจะไปพัทยา ฉันจะไปฉันจะไป